ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ ทุกคนทุกท่าน สวัสดีสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา สองโมงเช้าพอดีนะ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาเช่นเคยครับ หลังจากที่ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมา ประมาณสามวันได้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบาย ก็เลย ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรนะครับ ก็เลยตั้งสติไว้ก่อนนะครับ นะครับ วันนี้ก็มาให้อาหารปลาเช่นเคยครับ ปลาในกระชังเนี่ยโตช้าเหลือเกิน อะไร จะโตโตกันฮะให้กินจนจุใจแล้วเนี่ย ฮะ บรรยากาศวันนี้ก็สดชื่นแจ่มใสเหมือนเดิมครับ อาทิตย์ขึ้นแต่เช้า นะครับ ปลาดุกครับ เริ่มโผล่มากินแล้วครับ ปลาดุกปลาดุก เริ่มจะเห็นนะครับเริ่มจะเห็นปลาดุก แบกว่ายมากินอาหารปลา นะครับ นะครับ ใครมองเห็นบ้าง นะครับ เดี๋ยวจะพาไป ชมฝั่งโน้นบ้างครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับ ว่าจะตัด นะครับ ไม่ได้มารดน้ำ ต้นผักหลายวันแล้วนะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารดซะหน่อย นะครับ จะทำอะไรได้ นะครับ เป็นใบไว้กิน มันเป็นผักชนิดหนึ่งที่ไว้กินกับลาบครับ ผมมันออกมันออกเปรี้ยวๆนะครับ ครับ อืม มันก็สรรพคุณก็ เป็นยาขับถ่ายอย่างดี อีกชนิดหนึ่งนะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้า สงสัยจะแดดเปรี้ยงอีกแล้วครับวันนี้ อืม สงสัยข้างนอกต้องให้อีก ไม่พอครับ ให้ครั้งละขัน เนี่ยครั้งละขันนะครับไม่พอครับ ต้องเป็นสอง กินจุเหลือเกินนะครับ ดูนี่ครับ จุมาก นะครับ นี่ก็คือ อาหารที่ ไปใช้สิทธิ์เราชนะมาครับ กระสอบละสามร้อยห้าสิบ นะครับ กระสอบประมาณเท่านี้ ไม่รู้จะใช้ได้กี่เดือนนะครับ โปรตีนประมาณ สิบห้าจุดห้า ไม่มากกว่าร้อยละสิบนะครับไม่มาก ไขมันก็ไม่น้อยร้อยละก็ สามชิ้นนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่กระโดด กัดตัวเล็ก เหลือเกิน เอ้ย บรรยากาศครับบรรยากาศ ให้รอบแรกไม่พอครับ ดูสิครับ โผล่ขึ้นมากิน นี่แค่ด้านนอกนะครับ ด้านในพอแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาชม บรรยากาศให้อาหารปลาเหมือนเดิมครับ นะครับ เห็นฝูงปลาซิว ไม่รู้มันเป็นลูกปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ผมภาวนาอยากให้เป็นลูกปลานิลมากกว่าครับ เพราะว่าอยากเลี้ยงปลานิลมากกว่า เป็น ปลาที่ผมชื่นชอบมาก นะครับ ทอดก็อร่อยย่างก็อร่อยเผาก็อร่อยนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่องสระไพศาล Channel นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ให้กับช่องสระไพศาลด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ